เจอแล้วครับ นี่ครับหัวจิ้มจิ้ม เห็นไหมเนี่ย หัวจิ้มจิ้มหัวจิ้มจิ้ม นี่ครับ นี่ จิ้มจิ้มมานี่เลยครับ จิ้มมานี่เลยครับ นี่ นู่น นู่นนะครับ โอ้โหโหเต็มเลย นี่มานี่
สวยมาก
นี่ครับโอ้แปลงแรกนะครับ แปลงแรกแปลงแรกที่ได้เจอนอกนั้นเจอกระจุกกระจุก นู่นครับอยู่ตรงโน้นก็มีครับเดี๋ยวก็แค่
นี่สวยมาก
แปลงใหญ่ครับแปลงนี้
อันนี้จะหลายโลอยู่
อ่ะแม่แค่เลย
บอก บอกพี่ไปไหนแล้ว
อ่ะ ทำไม
บอกมีด
โอ้เดี๋ยวค่อยหา วางก่อนแค่
แป๊บเดียว
แค่ตั้งเท้าคุณก่อน
บอกมีด
มันจะเหยียบเห็ด แค่นี้ก่อน แค่ใกล้ๆทางก่อนเดี๋ยวเหยียบ <laughs> มีลึกไหมนะ
เจ้าลึก
เห็ดออกข้างทางครับ
ข้างทางเดิน
เพิ่งเจอแปลงใหญ่แปลงแรก เรากันเจอทีละเจ้าสองเจ้า
นี่ต่อไม้
ต่อไม้ ตรงนี้ นี่ดอกตรงนี้เอา สองดอกเหยียบสับโอ้
อุ้ย เห็นไม่เห็น
เพิ่งย้ายไปที่เจ้าอื่นก่อนดีก่อน
โทษที
มาตรงนี้ก่อน
มันใต้ดินก็มีตะกี้
ตากล้อง ตาไม่ดี โอ้ยมาหลายรอบแล้วครับ
เจ้าลึก
มันจะเจอเขาไหม กด
กดลง เออจิ้มเสร็จกดลง
นี่ มาทางนี้ก่อน ไม่ จะเจอ เจอแปลงนี้ค่อยชื่นใจหน่อย น่าจะประมาณโลกว่า
อุ้ย
ถึงสองโลเปล่าไม่รู้
สองโลกว่านั่นแหละเพราะว่าทางโน้น ดอกไปเยอะอยู่ทางโน้น
เห็ดออกข้างทาง เดินมาจะเอกพอดี ดอกกำลังสวยเลย
มันเป็นรากไม้ แค่ยาก
เอาแค่นั้นก็เอาแค่นั้นแหละ รากไม้เยอะครับ
รากไม้ได้แค่นี้
อืมเสียหายครับ
เคลียร์กระเด็นกระดอน มันมีดอกเล็กแซมอยู่ข้างล่างไง ได้ครึ่งเดียว
ไปเลย เดี๋ยวดูกว้างๆให้
เดี๋ยวดู
ครับ หลายเจ้าอยู่ ดอกกำลังสวย โอ้ท้องร้อง
ฟ้าร้อง
ท้อง มาเลยไปเยอะแกะง่าย อืม
ใบไม้มันปิดอยู่ ต้องดูดีๆจริงๆ
อืมยาไปฝั่งนู้น
ในคุณเห็นเห็นตุ่มหรือบาน
ยังไปอยู่
เหรอ เห็นนู่นก่อนเหรอ
เห็นเห็นกระจุกบานก่อน เอา
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้คุณจ้ะ
ระวังเหยียบเห็ดข้างล่าง
เดี๋ยวค่อยถ่ายรวม
ถ่าย ยาวไปเลยครับ คลิปเดียว แค่ให้ นานาได้ชมกัน เห็ดแมตช์สุดท้ายแล้วครับ แมตช์สุดท้ายแล้ว โอเคเสร็จแล้วลงไปแหลมนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา
ไปนู้นก็ได้นะมีไปข้ามห้วยไปกอไผ่อ่ะมีกอไผ่เขื่อน
อืม แหลมนี่พี่ยังไม่ได้ลงไปติดน้ำ
เดี๋ยวเราลองลองขึ้นเขาดูตรงไหนก็ได้นะตรงข้ามเขื่อนมี ตรงไหนที่มันเป็นร่อง
โชว์กล้องหน่อยดิ
นี่ค่ะสวยมากค่ะ
โอ้ สวยงามสวยงาม แปลงเดียวถ่ายยาวๆเลยครับนะนะ น่าจะช็อตสุดท้ายแล้วแหละ สำหรับปีนี้ เที่ยวมาศรีสวัสดิ์ยังกับเที่ยวไปนานะครับแต่ไม่ได้เห็ด เที่ยวมาเสาร์อาทิตย์เห็ดไม่ขึ้นขึ้นวันธรรมดา
จ่าสาก็อด
อด วันนี้จ่าสาพาตะลุย
ตะลุยจริงๆค่ะ
ตะลุยอย่างเดียวแต่ไม่เจอเห็ด
ไม่เคยได้ ไม่ตรงช่วงที่เห็ดมันออก
เห็ดไม่ตรงเสาร์อาทิตย์ครับนะนะไม่ค่อยได้เห็ด
สวยมาก
นี่เห็ดศรีสวัสดิ์ ห้วยแม่ปะสร้อยครับทัตโจ บอกพิกัดเลย
บอกเลยป่ากว้างใหญ่
ท่าตะโจนะครับ
แล้วแต่ใครได้
แต่ก็ห่างนะครับนะนะกว่าจะเดินเจอก็ ก็วันเมื่อวานเนี่ยเขาได้ไปเยอะเนาะ
เมื่อวานได้เยอะอันนี้เรามาเก็บตกเฉย
เรามาเมื่อคืนก็ เก็บตกนะครับ เอาที่เป็นลอดสายตา
ขอหากันตั้งแต่วันพฤหัส
มาเก็บตก มาเก็บตกเห็ด เดินมาเจอกระจุกบานก่อน นายยังไม่ได้ดู สวยงาม นะครับมีเจ้าหนึ่ง นี่ครับ เจ้านี้ก็ สี่ห้าดอก ดอกสวยๆครับ แกะเลย อ่า อืมสวย นี่จ่าสาต้องซื้อเห็ดกินนะครับ
อืม ว่าไปไม่เคยซื้อกินแล้ว หากินเยอะ